สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง คำพูดคำหนึ่งค่ะ ที่น่าสนใจมากๆเลยมาจากพอดแคสต์ฟังแล้วบวก
ครับผม
เขาบอกว่าเป็นคำที่แบบคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย มักจะเลี่ยงไม่ค่อยพูดกัน
น่าสนใจครับ
คือเนื้อหาในนั้นเขาชี้ว่าคำพูดเราเนี่ยมันมีพลังจริง ๆนะคะ ในการแบบสร้างกรอบความคิดของเรา
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะเปิดหรืออาจจะปิดโอกาสสู่ความสำเร็จไปเลยก็ได้ โดยเฉพาะมีวลีหนึ่งที่อาจจะจำกัดตัวเราแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่า ทำไมคำง่ายๆ แค่คำเดียวเนี่ยมันถึงส่งผลได้ขนาดนั้น
ค่ะ แล้วถ้าเราลองปรับภาษาที่เราใช้กับตัวเอง ตามแนวคิดนี้ดูมันจะช่วยเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ได้ยังไงบ้างนะคะ
ประเด็นหลักเลยที่ฟังแล้วบวกคนเน้นมากๆ ก็คือผลเสียของคำว่าฉันทำไม่ได้หรอกเนี่ยแหละครับ
คำนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฟังดูเหมือนธรรมดามากๆเลยนะคะแต่จริง
อืม
ๆ มันไม่ธรรมดา
ในเนื้อหาเขาอธิบายได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าคำนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปกดสวิตช์ปิดสมองส่วนที่แบบคอยคิดหาทางออกนะครับ
อ๋อ ปิดสวิตช์เลย
ใช่ครับ พอเราพูดปุ๊บ สมองมันก็เหมือน หยุดทำงาน หยุดมองหาทางแก้ปัญหาไปดื้อๆเลย
จริงด้วยค่ะ
เหมือนยอมแพ้ไปแล้วตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยครับ
พอเราพูดคำนี้ออกไป มันเหมือนตัดบทจบเลยไม่ต้องคิดต่อแล้ว ซึ่งเขาบอกว่ามันตรงกันข้ามกับวิธีคิดของคนที่เขา ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ
ครับผม
คือถึงจะเจอเรื่องยากๆ หรือเรื่องที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลย เขากลับไม่พูดคำนี้
ใช่ครับ คนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่กำลังสู้กับปัญหาเนี่ย เขามักจะเปลี่ยนไปใช้คำพูดอื่นแทน
ค่ะ
อย่างในเนื้อหาที่ได้มาเขาแนะนำว่าอาจจะพูดว่าตอนนี้ยังไม่รู้วิธีนะ แต่จะลองดูอะไรแบบนี้
อืม แต่จะลองดู
ครับ หรือมันท้าทายดีนะ แต่ฉันจะเรียนรู้วิธีจัดการมัน คือมันเป็นเหมือนการเปิดสมองให้ทำงานต่อนะครับ ไม่ใช่ปิดตาย
การเปลี่ยนจากความคิดที่มันตันๆนะคะ มาเป็นการตั้งคำถามนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับสำคัญมาก
อย่างที่พอดแคสต์บอกแค่เปลี่ยนมาถามตัวเองว่า ถ้าอยากจะทำให้ได้ต้องเริ่มตรงไหนดี
ใช่ครับ
แค่นี้มันเหมือนสั่งให้สมองเริ่มค้นหาเส้นทางแล้วแบบเปิดโหมดทำงาน
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนจากสภาวะแบบจำยอม ยอมแพ้ ไปสู่การค้นหา
ค่ะ
ซึ่งวิธีคิดแบบนี้แหละครับ ที่ในเนื้อหาเขาบอกว่า เป็นนิสัยเลยของคนที่ประสบความสำเร็จ
อืม เป็นนิสัยเลย
ครับ เขาไม่ได้ปฏิเสธความยากนะ แต่เขาพยายามหาทางว่าจะทะลุความยากนั้นไปได้ยังไง
มีตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ อย่างอีลอน มัสก์หรือสตีฟ จ็อบส์
ครับ
สองคนเนี้ยที่เราก็รู้กันดีว่าเส้นทางเขาไม่ได้ง่ายเลย ล้มลุกคลุกคลานตั้งหลายครั้ง แต่ไม่เคยมีข่าวว่าเขายอมแพ้ด้วยคำว่าทำไม่ได้
ไม่เคยเลยครับ
แต่กลับเป็นคนที่คอยถามตลอดว่า เอ๊ะ มีวิธีอื่นอีกไหม หรือต้องปรับปรุงตรงไหนให้มันดีขึ้น อะไรแบบนี้มากกว่า
นั่นแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่แหล่งข้อมูลเขาพยายามจะสื่อ
อ๋อ ความกล้า
ความกล้าที่จะเปลี่ยนเสียงในหัว จากคำว่าทำไม่ได้ออกให้เป็น เออ ขอลองดูหน่อยสิ
อืม
หรือมันต้องมีวิธีสิ อะไรทำนองนั้น มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดพื้นฐานเลยครับ
ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยนะคะ แค่เปลี่ยนคำพูดเนี่ย แต่ผลกระทบมันใหญ่กว่าที่คิดจริงๆ
ใช่เลยครับ
งั้นสรุปได้ว่าสิ่งที่เราได้จากการคุยในเรื่องนี้ จากเนื้อหาของฟังแล้วบวกก็คือ การเลือกใช้ภาษาเชิงบวกกับตัวเอง
ครับผม
การเปลี่ยนจากคำปฏิเสธอย่างทำไม่ได้ ไปการตั้งคำถามหรือแสดงความตั้งใจว่าจะลองดู
อืม ครับ
มันเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยที่ช่วยเปิดทางไปสู่ความสำเร็จได้
ครับผม แล้วมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อยอดจากเนื้อหานี้ด้วยนะครับ
ยังไงคะ
ว่านอกจากแค่การเลิกพูดคำว่าทำไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราฝึกตัวเองให้ตั้งคำถามที่มุ่งหาความเป็นไปได้ หรือมองหาทางออกอยู่เรื่อยๆ ในชีวิตประจำวันล่ะครับ
อ๋อ ทำให้เป็นนิสัยไปเลย
ใช่ครับทำให้เป็นนิสัยเลย การปรับเปลี่ยนมุมมองผ่านภาษาเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเผชิญหน้ากับความท้าทายใหญ่ ๆ ในชีวิตไปได้อย่างคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะว่า ถ้าเราฝึกจนเป็นนิสัยจริงๆ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ